คนต่างแดนเขาเก็บอาหารเก่ามาทำแบบนี้เด้พี่น้อง แกรู้ไหมว่าอะไร นี่ หมูกรอบเด้อแกเด้อ หมูกรอบส่วนนี้ป้า kwang นำมาแช่ช่องฟรีซไว้นานมากแล้วพี่น้อง คือมันกินไม่ทัน คือเราทอดเอาไว้แล้วนะคะ เราก็แช่ช่องฟรีซให้มันแข็ง เสร็จแล้วมาละลายน้ำแข็ง มันก็จะอ่อนนิ่มแบบนี้ค่ะ เสียอย่างเดียวมันไม่กรอบเหมือนตอนทอดใหม่ๆ แต่ว่ามันก็ยังมีรสชาติของหมูกรอบ มีกลิ่นหมูกรอบคือเก่าพี่น้อง อร่อย วันนี้ป้า kwang จะมาผัดพริกแกงหมูกรอบค่ะ พริกแกงโคราชใส่ลงไป ใช้พริกแกงเผ็ดก็ได้นะพี่น้อง ป้า kwang มีพริกแกงโคราช หอมอร่อยเด็ดถึงพริกถึงขิงจ้ะ ผัดให้พริกแกงหอมแบบนี้เด้อค่ะเด้อ พอได้กลิ่นพริกแกงเตะจมูกแล้วเราก็มาใส่หมูกรอบค่ะ หมูกรอบมันไม่กรอบแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเราอยากได้ความเป็นรสชาติแล้วก็ความสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องมาทอดหลายครั้งหลายคราว ทอดแล้วครั้งเดียวเราก็แช่ช่องฟรีซไว้ไหมเหรอ พออยากกินเราก็เอาออกมาแบบนี้ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส พี่น้องเอ้ย ซอสหอยนางรมนะคะ ขาดไม่ได้ดอก ซอสหอยนางรมนี่ ต่างประเทศไม่มีขายนะคะ เขาปรุงอาหารเขาไม่ใช้ซอสหอยนางรมเด้อ คนสวีเดนค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเนาะค่ะเนาะ ปรุงรสก็รสชาติผัดพริกแกงนั่นแหละค่ะพี่น้อง อร่อยแท้ๆ เด้อแกเด้อ อาหารไทยนี่มาที่หนึ่งคือกัน แกเอ้ย อยู่ทางไหนคนไทยก็อดไม่ได้ดอก ต้องทำอาหารไทยพี่น้อง คนให้เขาเข้ากันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ทำง่าย 10 นาทีก็เสร็จพี่น้อง เพราะว่าหมูกรอบมันสุกอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ต้นหอมจ้ะ เมนูง่ายๆ สำหรับคนต่างแดนของป้า kwang แต่แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทำตามได้เด้อแกเด้อ ชีวิตคนต่างแดนเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ การทำอาหารง่ายๆ การเก็บถนอมอาหารไว้ในช่องแช่แข็งค่ะ ง่าย เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้นะ เราหากินยากพี่น้อง เราต้องทำวิธีนี้เราถึงจะอยู่กันรอดเนาะแกเนาะ